ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็สิมี สินค้านะครับมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับเกี่ยวกับรถหกล้อของเฮานี่ละเนาะนะครับผม นะครับ สินค้าสิ่งนั้นก็คือนี่ครับอย่าเว้าหลายนะครับเอามาโชว์เลยนะครับ นี่ครับ นะครับ เป็นพ่วงนะครับพ่วงติดหกล้อเนาะนะครับผมนี่ครับ พ่วงติดหกล้อนะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆคันก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเก่าเพิ่นสั่งมาเนาะนะครับ นี่ครับ งานด่วนครับส่งวันจันทร์นี่นะครับผมนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ด้ามก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็บ่ทันได้ใส่ขาตั๊กแตนให้เพิ่นเนาะนะครับผมก็เลยเอามารีวิวก่อนนะครับผม นี่ครับ ไอ้ข้างหน้านี่นะครับดัดได้นะครับดัดได้นะครับเพราะมันเป็นไอ้ PVC นะครับผมเอาไฟร่นแล้วก็ดัดได้เนาะนะครับผม นี่ครับแบบนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เพิ่งพ่นสีแล้วนะครับสีเต็มมือนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้เบิ่งซื่อๆนะครับนี่ครับอัปเดตใหม่เนาะนะครับผม อันนี้ก็จับจูดเอาเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับเอาครับเดี๋ยวผมก็สิลองเอา ตัวนี้นะครับ นี่ครับ สีชมพูจีก้าคันนี้นะครับผมมาลองพ่วงเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะนะครับ เอาครับนี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ พ่วงแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามครับผมนะครับ หกล้อก็ พ่วงสวยได้นะครับบ่แพ้10ล้อเนาะนะครับผมนี่ แบบนี้นะครับผมนะครับอันนี้ลูกค้าเพิ่นเอาแค่ตัวรถนะครับล้ออิหยังเพิ่นบ่เอาเนาะนะครับผม นะครับ ครับก็เอามาให้เบิ่งแค่นี้นะครับอัปเดตนะครับผม เป็นการอัปเดตใหม่เนาะนะครับสำหรับอู่ของเฮานะครับผมนะครับ ครับก็โอเคครับขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับเอาไว้พ้อกันใหม่นะครับ ว่าสิมีหยังมาแนะนำอีกเนาะนะครับผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ